สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคู่ทุกคน ตะกี้ว่าสิบ่ปั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ว่ามื้ออื่นจั่งสิปั่น ว่าระยะพายุมามื้ออื่น ว่าบ่ได้แล้วเนาะ เถื่อมันมาอีหลี ก็เลยปั่นซะ มารอลุ้นนำกัน ว่าสิได้จักสอบ กำลังติดตั้งเครื่อง พ่อมินนี่เมือมัดข้าวเคยละพี่น้อง กำลังโทรตามมาว่ารถสิมาปั่นข้าวแล้วเด้อว่ะ สงสัยกำลังมา
ไปหาครับ เอาอยู่บ่ พอดีทางเราได้
มันไปใกล้ๆ มันบ่มีคน ลูกเอาก็ได้ดอก เอาไม้มาล่อไว้ด้วยเสียง เอาไว้หัวเลย ทางไปทางเพื่อน มา หาตะปู หาตะปูหน่อย เอาไว้ก้อนต่อ ก้อนนี้ นี่ก็ต่อปูตัวนี้กันเนาะ
ปูนี่เด้ เด้ เชือกนะ เชือกบ่ได้ มันของ ของเนาะ เอ้า ก็นี่เด้ ลงไปที่ได้ลงน้ำกัน ลงน้ำมันม่วน
ระวังหนู ไล่ทางหนูแล้วหนูของเขา
ลูกมันเลย หนูเลยลูก
ระวัง ระวัง แล่นเข้าไปเลย นั่น เอานี่ บ่มีบ่
ทีมงานเขาเจ้าห้าคน พ่อมินิกำลังมา
น้องก็สิบ่ได้บ่จักสอบหนึ่งหรือจังไดแหละ
ไล่ว่าสี่ให้ซะ
หวังอะไรนี่จักหน่อย
ตัวห้องแล้วมันได้เขามันเห็นเนาะ
แม่น
ก็ขนาดก็จะเห็ดเหมือนร้อยป้าย
สบายดีสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย
พี่นาอยู่ดีไม่แห้ง
ศพ นั่นน่ะ
ได้ก็ลง
เห็ดเหมือนร้อยป้ายเด็ด
เออ160หากบ่รวมเด้ตัวในหัวเนี่ย
ว่ากินในหัวนะแห้งแล้วก็หัน
ในหัวเนี่ยมันโน้นนะมันจะงามนะครับป้าไอ้แจงหลายปีแล้วในโน้นเนี่ยนะ ป้าตั้งแต่บ่เห็นเห็ดหัวพุ่นเห็ดหัวมันเนี่ยก็4-5 ปีแล้ว
ถามเราเห็นอยู่ว่าน้องสาวละวัน
เห็นอยู่เมื่อวานเนี่ย
ฮะ
น้องสาว ในเฮือนข่อยนะมาค้นเขาซอย
ฮะ
ตาจ้อยอะนะบ่เห็นเห็นอยู่
เห็นเลย
<laughs>
ถามเพิ่นตาจ้อยไผอันนั้นน่ะ แม่นบ่พี่อ้ายเจ้าเออเนาะแม่นแม่น
บ่เห็นหัวจุ่มอยู่เนาะกินข้าวจักไปจักยา
เออว่ากินข้าว เออรับจ้างมื้อนี้นะ
อืม
เกี่ยวข้าวรับจ็อบประชันมื้อนี้
ไปเครื่องมือบ่หรือไปเบิดมือ
ไปเต็มมาแล้วกำลังสิไปอีกนะ
อืมไผจะคนเขา
ขนเข่าก็ช่วยค้นขึ้นมารถหนึ่งเลยยังอีกน้อยนึงบ่เต็มรถดอก
เบิดเท่านะ
รับจ้างทางใดอีก
อืม
รับจ้าง น้ำบ้านนี่แล้วอันไอ้แก
อืม
แล้วสิ
สองผัวเมียเออ
แล้วพอสิ้นมาสิลงคน
แม่นลูกผู้เดียวกับบ่ร้ายไปได้ดอกให้น้อยนึงกับปลายนะ
อืม
เราสิค้นผู้เดียวได้ป่ะเนี่ย
ผู้เดียวกับเสียเดียวเท่านะ
เที่ยวเดียวบ่เต็มรถดอก
ไปน้ำรางเริ่มระบาดบ่ระบาดบ่
บ่ สิปั้นเขาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังมา ที่แรกว่าบ่อยากปั้นมื้อนี้นะแม่มื้อนี้เพราะว่าย่านฝนมาว่าซั่น มันสิมีดีบ่
ฝนกำลังขึ้นทางกำลังสิเข้าลาว
อันนี้บ่ลุงพี่เจ้าก็ว่างบ่นี่นะ
ฮะ
ว่างอยู่บ่นี่นะ
เนี่ย
ว่างอยู่บ่เนี่ยหรือว่าญาติเวลามาบ่เนี่ย
บ่ว่าง
เออใครอยู่ค่ะ
บ่มีลาน
ใครอยู่
เบิดลานแล้ว
เออ
คนมาแก่สิมาแก่เขา
โอ้
ได้ยินว่าลงไปปั้นของข่อยเลยลูก ว่า
เพิ่นบ่ได้ข่าวมาแต่ไสแล้วจักผู้ใดละลงมาแต่ <laughs> ว่าฝนสิมาว่ะ
นี่น่ะอ้ายเพิ่นนี่ว่ะเทวดาเด้
เออ
เทวดาได้ดินนะ
เออเทวดานะบ่ <laughs> โอ้แม่นอันนี้ว่าเพิ่นลงมาแต่พุ่นเนาะ
บ่ตก
โอ้ย
บ่ตกลงมาก็ต้องไผหมื่นบ่ทำกันว่า
<laughs>
เพิ่นว่าเมียกำลังอยู่ไผอยู่เมียเทวดา
มีเทวดานะ
เออว่าว่าได้ว่าเป็นกันนะแล้วว่ายาว
ตัวนึงเลย เจอมาแล้ว
เออ
มารุ่นเอาพี่น้องเอ้ยปีนี้รุ่นเอา70สอบ จักสิจังไหนละ
ข้าวปลูกสิเอาจักสอบ
เอาปลูกนะ
คือกระเดาะแท้
ปลูกนะ10สอบผู้ใด
สูบได้ได้กอบจันนะ
คือกระเดาะแท้
ได้เอี้ยวอ้ายแต่มันได้โยมมือคันมันหักเลย
ดึงเอาแหละ
โยมได้
รักพี่น้องผมใกล้ตัว
แล้วแต่
โอ้ยมันไกล
โยมก็แห้งแท้ข้าวเดียวถังดิน เออน้องพี่นี่ก็ได้เนี่ยเขาน้ำหมองเชือกควายนะ
รอลุ้นรอชมพี่น้อง
จากบอลขึ้นเนี่ยใกล้ๆนี่
ทั้งวัน
โอ้ยนะ
ตัดภาพมาอีกทีได้หลายสอบเลยพี่น้อง เฟืองกะกองบักใหญ่ ເຟືອງເຈົ້າ. ເຈົ້າຂອງເພິ່ນຂຶ້ນໄປໂຍມເຟືອງໃຫ້ມັນລົງ ໃຫ້ມັນລົງແຈບ. ໃກ້ຢາກເບິດແລ້ວ. ໜ້າຊິໄດ້ປະມານ 50 ເລີຍພີ່ນ້ອງຕອນນີ້. ນາ 26 ໄຮ່ 26 27 27 ພາຍໜ້ອຍໜຶ່ງບ່ອນໜອງປາ. ໄຮ່ທີ 27 ກັບບ່ອນພາຍ ບ່ອນໜອງປ່ອຍປາ. ດຳເຂົ້າໃສ່ຫຼາຍເຕີບ. ລົງມາ ດຽວເປັນລົມຄາກອງເຟືອງ.
กองใหญ่สิเบิดแล้วยังกองน้อยหนึ่งบาดนี้ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง 26 ไฮ่ ปีแล้วนี่ 25 ไฮ่ บ่แม่น ปีแล้วนี่ 23 ไฮ่ 23 ไฮ่ได้ 59 ปีนี้ 26 ไล่ 27 ซะ เพราะว่าขายมันก็ครึ่งหนึ่ง ไล่ 27 ไฮ่ มาลุ้นกันสิได้จักสอบ พอมินี่เพิ่นน่ะเฮ็ดเพิ่ม 3 ไฮ่ 3 ไฮ่ครึ่งนะ เพิ่นอ่านเอา 10 สอบบ่ เพิ่นอ่านเอาเพิ่ม 10 สอบ ก็คิดไว้ว่าประมาณ เพิ่นว่า ความคิดเพิ่นดอก คันได้ 70 นะ ตามเป้าเพิ่นว่า ทางเบิ่ง สิได้เท่าใด ใกล้สิเบิดแล้ว ลงมาโลด อย่าอิงคักหลาย โอ้ กระสอบก็สิเบิดแล้วบัดนี้สิพออยู่บ่บัดนี้ หือ กระสอบ 70 ประมาณ 80 กระสอบ
เก่าสิพอ เจ้านับกระสอบตัวเก่าน่ะ 40 บ่ ประมาณ 30
ถามมาดูมาได้จักถัง เนี่ยเอากระสอบเก่าให้หมดเลยนี่ ไปใส่ขี้ลานน่ะ นี่เฮ้ย หัน อย่าพาถอก เนี่ยถอก
หากระข้าวหน้าเนี่ยเอากระสอบได้หลายเด้อ
ว่าร้ายเลยนะนี่ครับ
นักให้ด่า
จนกระสอบบ่พอเลย
พอเขาจะได้กระปุกแล้ว เอากันนะ
ชวนเช้าคุณ
แนวมันไว้อยู่มันแบบนี้ แนวหนัก
เรื่องละ สองมัดจะย่อจะไปได้
เอ้ย
ก็ได้แซงอยู่มันหลุดแล้วก็ที่วัดนี่
ตาบซาบไว้ตาบซาบตาบซาบ
ต่อมาจากสองต่อไม่น่ะ
สอบใหม่ละสอบใหม่70ลุง สอบเก่าอีกจักสิจักใบ
ก็กับ
หลายให้ก่อนหน่อยเดียว หน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่นะตัวเก่าเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15
สองเก้า15
บัตรตัวกองอีกเลย
กองบ่ทันเว้า
กองยังบ่ทันเว้า
90
หมานเลยพี่น้องหมานแล้วปีนี้
เกือบร้อยเลย
หลา
เกินคาดบ่
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรลุงสิเมืองสายหัว
มันเกี่ยวกับรถเนี่ย
เด้อ
เข้าไปลายที่ไหน
คันนี้ได้บ่มีบังเลย
ฟังเลย
เจ้าของรถสายหัว
หนึ่งคือถึงกับรถปั้นเด้อเพิ่นว่ารถปั้นคันนี้ปั้นให้เจ้าได้กับมานกูเจ้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เขาลาย
เขาลายว่าซั่น กูเคยได้เขาน้อยก็ได้เขาลาย จากเคยได้50ได้70โลดว่าซั่น
อันนี้พี่กายได้เท่าไหร่
ปีแล้วได้57
มันในปีนี้ว่าเกือบร้อยอ่ะเก้า
ปีนี้เพิ่มสามให้
70
เพิ่มสามให้ครึ่ง
85ตัวนั่นอีกร้อยนะเกือบฮอดเลยฮอดก็95
จักทางความนะ
ทั้งละสาม
สาวทาง สาวทางจักสอบเว้ย
กี่ล้าน กี่ล้านกันดิ
จักทงครับ
มัน ถุงสองถุงบ่
ล้านตัวอันทางนั้นน่ะ
ร้านบริณาที่ถอกกัน คือกระสอบ
สาวทาง สาวทางจักสอบเว้ย
3 6 18ถ้า21ทางน่ะ7ทาง7สอบ
อืม
มันได้จะทั้งกันเลย เก้า
จะสอบ
บอลเก้าสอบ
หกสอบปลายหกสอบก็สองทาง
หกสอบ หกสอบ สองศอก นี่ดอกสองสัง
หกสอบกับ 85
แม่นบ่นับเบิ่งก่อนได้
91
นับเบิ่งก็ได้ลุง
นับเบิ่งก่อนได้เจ้าว่ากระสอบไก่อยู่จ้า
คือว่า
เกินคาดพี่น้องเอ้ยปีนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ
มาว่าสอบเก้ากะ
70
สอบใหม่70อันนี้ 15
บ่ได้ไปพนันกับพวกกระเทยบ่
เป็น8
บ่ได้เสียพนันนะ
เป็น85
ฮะเขาโทรมาว่าอาดาพนันอยู่
6 สอบ
<laughs> โทรมาวุ่นวันวุ่นวันอยู่เอ้า
เดี๋ยวนี้นะ
ว่าโปโลมา
91 ครับ 91 สอบ
สบายดีพี่น้อง
กระเทยโทรมาวุ่นวันวุ่นวันอยู่ว่าพนันกับอาดาว่าซั่น
ประมาณ90ปลาย
91สอบ
เบิ่งนับเบิ่งก็ไป
คันไล่หมดบ่ไล่ที่ด้านน่ะ
พอแล้ว เอา
นับได้ลุง
ที่ร้านนั่นน่ะ
91 91สอบ
เบิ่งเด้ออย่าลืมเด้ออันนี้จ้ะ
เอาขึ้นนะ ลืม
2 4 6 8มันสิลงตัวนี้นั่นนี่
ใช่
เต็งไว้เอาไม่เต็งไว้
2
มันบ่เป็นเรียนเนาะ
2เนาะ
ตอนเราเป็นเรียนอยู่
4 16 18
ตอนตัวเฮ็ดน่ะ
9
เรียนง่ายอยู่เรียนละ10กว่าตัวเฮ็ด
2
โรงเรียนนะเรียนบ่ก็
4 5
เอาลายต้องเรียนแค่10ก็10เลย
เนาะ
เออ
6
นำบ่เรียนบ่ได้
10
นี่ลง
นี่เนี่ยมันอยากลงเลยดิ
<laughs> เอาออกเรียนใหม่เป็นยัง
มันลง เอาไหมเอาไหม นี่นับไปขีดไป
ลงแล้วมันบ่เป็นเรียนนะวะ
มันบ่เป็นเรียนอยู่ลงไหม
เอาไม้มากาดไว้ในนั้นลูก น้ำมันไว้กันเลย มันก็ บ่ นี่
36ตัวนี้
นี่ก็แม่นบ่
38 40 42 43 44 46 48
โอ้สิลงไปเนาะ
50
จักเรียน
เนี่ยมันจะมาลงตรงนี้เลย
เพราะว่าอยู่
52 54ป้าจะก่อนเนาะตอนนั้นเนาะ
นับบ่ครบดอก
56 58
คันใจตอกนี่นับครบ
60 62 63เอาแบบโบราณเอาแบบโบราณเลย
เด้อแย่งเจ้า
โลดโลด
เอานับบ่ได้
ที่เดียว
นับ
เลย
เจ้านับแล้วก็ให้ผู้เจ้าแล้วนับบัดนี้
จะไม่นับเลยก็เปลี่ยนกันนับ
รุ่นมันสิได้หลายส่ำใดข้าว26 27ไร่
เช่าเจ็ดให้ รอผล รอผลออก <laughs>
86
ในกองนี่เด้ จักสอบก่อนในกอง
เก้าถัง
แต่จะจอบอะไรเอา
3 6 18 18 ถัง
จะจอบ
6 สอบ
จอบกับ30
8ที่ใส่ได้ก่อนห้องน้ำจริง
86
6เนาะ
86ใส่6
92
92โอ้โห
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เกินคาด
พอ91ก็ได้
มันพี่น้องมัน สุดยอดเลย
อ่านเอา70
บ้านนี้ได้เพิ่มมาอีกสอบได้เพิ่มอีกสอบหนึ่ง
92บาทโอ้
อ่านเอา70ได้92
มัดเนาะ เบิดเลยได้อาเจ้าสิเอาเมื่อพวกเขาหรือคือเอารถนั่นแหละ หรือเอาขึ้นเมื่อจัง
เอาขึ้นเมื่ออย่างเอา
อยู่เทิงหรือเปล่า แกขึ้นเมื่อจังด้ามอันนี้เมื่อที่เมืองแล้วเนาะ เจ้าจะเอาจักซ้อมล่ะ
12 สอบ
92พี่น้องเอ้ย
เกือบฮอดร้อยแล้วลุงเนาะ
เกินคาด
เกิน
เกินคาดแล้วจังว่าอันกระเทยโทรมาติวเต้าติวเต้าอยู่ เอาได้
เพิ่มสี่ให้คือได้ข่าวลื่น
เพิ่มซี่ให้พี่น้องเอ้ย
ได้ข่าวเพิ่ม42
เดี๋ยวเขาเพิ่ม42
ให้ละ12
ยอดอะไร
โอ้โหเธอ ที่แล้วนี่50กว่าปีนี้
92สอบ
92
ปีแล้วนี่หา17หา7เพิ่นเอา4ปีแล้วนี่หากับบวกกี่หลอกกี่ล้านกับประมาณ55นี่แหละ
อันนี้ร้อยเท่าไดลุง
อันนี้ร้อยเท่าไรก็ลง ร้อยต่อเท่าไรนี่นะ6เพิ่นว่า
อืม
แต่6
ร้อยต่อหก
92
แถวนี้ก็มีบ่กี่ล้าน
บ่ดิ อันนี้เด้เลยถิ่นไม่แทน
มันมาเลยจ้ะอันกระปุกนะ มันแล้วเอาแยกไว้ เกินคาดว่าซั่นปะเต้า
แน่นอนเนาะ จักใช้เวลาถ้าได้หอดชั่วโมงอยู่บ่นี่ทีนี่ แม่นคนเฮาบ่
เขาเจ้ากำลังเขาเจ้าเราอะไรเอาอัน100สอบต่อ6สอบ
100ต่อ6
อันนี้ผัด 92
เอาพอได้บ่ฮอดร้อยบาดนี้เพิ่นก็บ่ได้ฮอดหกสอบดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยังเก่งก็หาสอบเพิ่นเอา
หาครั้ง
เครื่องมันมีเครื่อง
มีเครื่องอีกดิลุง
มีเครื่องอีกได
มัน ร้อยเลยได้
ฮะ
มันได้ฮอดร้อยเลยได้
ฮอดร้อยแล้ว
เพิ่นเอาหาสอบเครื่อง
มันได้ฮอดเลยได้
มีเครื่องอีกเหรอว่าซั่น
เหลือแปดนึงวะ
หูพ้นออกแล้วพี่น้อง
หมานพี่น้องหมานปีนี้
ปีหน้าว่ากันใหม่ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง
แต่คุยสอบเดียว ต่อไป